I am now an instrument of violence. I am a vessel of invincibility. I cannot leave this undecided, stepping down to battle.
เอาละครับ วันนี้เราอยู่ในเกม นารูโตะอัลติเมทสตอม นะครับผม วันนี้ตัวที่ผมจะมารีวิวก็คือ ซาสึเกะครับ เป็นตัวที่ผมชอบมากเลยนะ มันเป็นตัวระดับ S ที่แบบ damage แรงกับตัวระดับ SS เลยครับผม เอาละมาดู skill ก่อนเลยครับ skill หนึ่งก็คือแบบแบบว่าถ้าเราใช้ skill หนึ่งอ่ะเราจะเสีย HP นะครับ ประมาณ HP ที่เราเสียก็ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นี่คือหักจาก HP ปัจจุบันนะครับ และจะโจมตีเป้าหมายที่เลือด HP ต่ำสุด คือในทีมฝ่ายตรงข้ามถ้าตัวไหน HP น้อยสุด ก็คือจะโจมตีตัวนั้น และถ้าเราสามารถใช้ skill นี้สังหารศัตรูได้ HP ที่เราเสียไปมันจะฟื้นฟูกลับมา โอเคนะครับ ส่วน skill ที่สอง นี่คาถากิเลน เป็นทำ damage ครับ ทำ damage ศัตรูแถวหน้านะครับ แถวหน้า ถ้าศัตรูแถวหน้าตายหมดก็แถวหลังทำ damage ครบทุกตัวเลย สามตัว และมีโอกาส เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะทำให้ศัตรูเนี่ยเป็นอัมพาต หนึ่งจุดห้า วิ แต่ damage แรง แรงเหมือนกันครับ แรงมาก แล้วเราไปดูเลยนะครับผม ครับ ผมก็จะจัดทีมซาสึเกะตัวเดียวนะครับ เจอกับโอโรจิมารุ ตัวต่อตัวเลย สัตว์หางไม่ใช้ด้วย สัตว์หางไม่ใช้ จะให้ดู skill ครับผม มาดูกันเลยเนี่ยเป็นอัมพาตแล้วครับ หนึ่งจุดห้า วิร้อย เกือบตายเหมือนกันครับ Damage ก็ สองแสนหก นะครับ damage ทั้งหมด ที่ทำในด่านนี้นะครับผม วันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผม ขอบคุณที่ติดตามนะครับ ครับ ขอบคุณครับ ไปแล้ว บ๊ายบาย